อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานแปรรูปยางพาราสองแห่งนะคะ หลังจากที่มีชาวบ้านร้องเรียนได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นค่ะ ชาวบ้านจำปาตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนำป้ายต่อต้านการตั้งโรงงานยางพารามาติดตั้งไว้ที่หน้าบ้านพัก หลังชาวบ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลหนองนาคำได้รับผลกระทบเรื่องปัญหากลิ่นเหม็นจากโรงงานยางพาราสองแห่งที่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชน ซึ่งที่ผ่านมานะคะชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีให้เข้าตรวจสอบแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไข ชาวบ้านบอกว่าแม้ก่อนหน้านี้จังหวัดอุดรธานีจะมีคำสั่งให้โรงงานยางพาราทั้งสองแห่งปรับปรุงและแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขจึงอยากให้มีการปิดโรงงานเพื่อปรับปรุงระบบเนื่องจากชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างมาก ทางด้านนายธนวัฒน์เลิศสุคนอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีระบุว่าจากการตรวจสอบพบกลิ่นเหม็นมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานโดยได้สั่งการให้โรงงานแก้ปัญหาให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้และจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งในสัปดาห์นี้ซึ่งหากยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นได้จะมีมาตรการเพื่อดำเนินการกับโรงงานทั้งสองแห่งอีกครั้งค่ะ